ตอนนี้นะครับเสาร์ตุลา จะพาทำอะไรเนี่ย ผักต้มกะทิ เนี่ยผักต้มกะทิเนี่ยตัวเนี้ยสุดยอดเลย ผักต้มกะทิจะมีสองอย่าง ที่ทำ ผักขม กับผักกูด เนี่ย อาหารบ้านๆที่ทำกินกัน ง่ายๆเลยครับ อาหารบ้านๆเลยครับเนี่ย ผักกูดกับผักขม ต้มกะทิ สุดยอด คอยดูครับคอยดูครับรสชาติ มันจะเป็นอะไรที่ หากินยากครับ เพราะว่า มันไม่มีสูตร สำเร็จตัว ไม่มีสูตรสำเร็จ คิดเองทำเอง คิดเองทำเอง ทำเองแค่นี้จบ ใส่เพิ่มนิดหน่อย น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว พริกไทย อันเนี้ยสองอย่างนี้น่าจะโอเคแล้ว เนี่ยรสชาติน่าจะโอ้ย กินกับน้ำพริก กินกับอะไรก็ได้ มันน่าจะแจ่ม เนี่ยสูตรนี้น่าจะโอเคสำหรับ คนรักสุขภาพหรือว่าอะไรก็ช่างอ่ะ แจ่มผมว่า สูตรนี้แจ่มมาก ทำกินเองครับผมครัวเสาตุลา เสาตุลาพาชิมกินง่ายๆตรงนี้เนี่ยอาหาร มันกระดกไม่ขึ้นมันไม่เหมือนเตาจีน แต่น่าจะอร่อย โอ้สุดยอดครับผม แซ่บ เพิ่มพริกไทยนิดหน่อยสุดยอดเลย เนี่ย เอาไปลงจานเลย เนี่ยครัวเสาตุลากินง่ายๆครับ อันนี้ครัวแบบบ้านๆทำกินเองภายในครอบครัว ลองชิมดู ครัวผมเอง โอ้สุดยอดครับ ลอง ไม่เชื่อลองดู เนี่ย รสชาติมันสุดยอดเลย รสชาติทุกอย่าง เป๊ะ เนี่ยอาหารแปลกๆอาหารง่ายๆผักบ้านๆ ผักบ้านๆเลยครับ ลองดูนะ นี่ผักขม ผักขมต้มกะทิ ผัดกะทิ สุดยอดครับ สุดยอด เสาร์ตุลา แนะนำเลยลองทำกินที่บ้านจบ จบคือจบเลย